แคยนี่เรียนแบบสปีดจนดังอาร์ชชอบบริการเติมโลบัคเลดเยอะไม่โดนแบนเติมโลบัคแบบ VIP ID ผ่านและเติมตรงกดเกมพาร์ตเติมเงินเติมเกมออนไลน์มีครบจบชัดที่อาร์ชช็อปลิงด้านล่างคลิกเลยใครที่แม่งยังไม่กดซับกูขอให้ตอนกลางคืนเลียวบ่อยไปนอนข้างตูดมึก really bro like, seriously like chat นี่คือไอโชสปีดครับ are now you serious right now, bro right และนี่คือไวท์บอยเอคือช่วงเนี้ยมันมีกระแสการก๊อปปี้ไอโชสปีดจากไวท์บอยเอผู้นี้ครับโดยที่เป็นดราม่าอยู่ตอนเนี้ยมันมาจากผู้ชายคนเนี้ยพยายามทำตัวให้เป็นไอโชสปีดโดยไม่ใช่แคท่ทำธรรมดาครับเขายังก่อกวนไอโชสปีดเหมือนกับว่าเป็นปาปาลัซซี่ครับไม่ว่าจะเป็นการเรียกร้องความสนใจทั้งพยายามติดต่อหาไอโชสปีดพยายามท้าต่อยกับไอโชสปีดจนทำให้แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยหมั่นไส้เขามากครับชื่อจริงของไวบอยเนี่ยมีชื่อว่าอิมเมอร์สัน โดยที่เขาได้ทํา YouTube เมื่อปี2018นี่เองครับซึ่งคลิปแรกๆของเขาเนี่ยก็เหมือนกับ YouTube ปกติทั่วไปครับเหมือนกับพวกเธอหมอยที่อยากทํา YouTube ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวีล็อกแบบว่ากูไปเที่ยวที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยลง YouTube เหมือนกับเด็กทั่วไปครับแต่ประมาณ2020ครับไวท์บอยก็หยุดทํา YouTube ไปประมาณ2ปีได้แล้วมาทําอีกทีเนี่ยประมาณ2022โดยที่เขาได้ออกมาทําคลิปครับว่าเขาเนี่ยโดนไล่ออกจากโรงเรียนนําซ้ําวิดีโอทั้งหมดที่อยู่ในช่องเขาก็าาต้องลบด้วยครับเหมือนกับว่ามันไปขัดกับข้อปฏิบัติของโรงเรียนด้านพฤติกรรมและหลังจากที่ไวท์บอยโดนไล่ออกจากโรงเรียนครับเขาก็เ เริ่มที่จะมาทํา y o YouTube อย่างจริงจังโดยได้มีคลิปที่เขาเอากล้องของพ่อเขาเนี่ยมาถ่ายพรีวิวเป็นคอนเทนต์ใน YouTube ด้วยครับและยังมีคอนเทนต์ที่เหมือนกับยู u ูบเบอร์สมัยนั้นก็คือการไปตะเวนสัมภาษณ์คนในที่สาธนารนณะแบบขอ3ามคอะไรอย่างนี้ครับบอยเป็นเกดดัะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ I อโช w s ส e ีดเนี่ยดังพอดีครับและดูเหมือนกับว่าบอยบอยเนี่ยจะชอบสปีดมากๆเขาก็เลยไปเปิเปดเพลงเชคของสปีดครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นครับที่ไวท์บอยเนี่ยจะกลายร่างเป็นสปีดคือเขาเนี่ยได้เริ่มที่จะไลฟ์สตรีมครับเหมือนกับสปีดไอดอลของเขาโดยที่เขาได้เริ่มจากการเล่นเกมผีดูทิกตอกแล้วก็เล่นโอเมก้าครับซึ่งเป็นคอนเทนต์เหมือนกับสปีดเยอ Are you a furry What are you แล้วเหมือนกับว่าคนดูออกครับว่าเขาเนี่ยกำลังเรียนแบบสปีดอยู่โดยที่ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมันกำลังพยายามจะเป็นไวท์สปีดเหรอวะหรือแปลว่าสปีดที่เป็นคนขาว Yo, White speed how about white speed wanna be speed Are crazy, bro. แล้วหลังจากไลฟ์สตรีมนี้ครับมันก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับว่าไอคนดูเนี่ยไปกระตุกต่อมทําให้ไอเฮี้ยเนี่ยอยากเป็นสปีดขึ้นมามันได้เอาเพื่อนคนดําของมันนะครับมาออกคลิปด้วยแล้วตั้งชื่อคลิปว่าไลฟ์กับไอโชว์สปีดแต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่สปีดท,ทั้งลักษณะทั้งท่าทางเนี่ยไวบอยก็ลอกเลียนแบบมาจากสปีดทั้งหมดเลยครับ That not that's show speed, that show Be show beans. beans. is speed, our our <Really? S 2> <laughs> และในอีกไลฟ์สตรีมหนึ่งครับไวบอยเนี่ยก็ได้มีการทักดีเอมไปหาไอชูสปีดทาง IG ด้วยครับโดยที่พอไอชูสปีดตอบเขาเนี่ยเขาเนี่ยก็เอามาโม้ใหญ่เลยครับในไลฟ์สตรีมว่าแบบอุย้ยนี่กูเป็นเพื่อนไอชูสปีดนะเว้ยไอชูสปีดโปรไฟล์ h a p p y birthday bro l o o k we go to his profile ไอเชลสปีออมาเลยแชทจากนั้นเขาเพื่อนของไวบอยเนี่ยก็ได้โทรมาแล้วไวบอยก็ได้ระบายกับเพื่อนของเขาว่าเฮียวันเนี้ยกูแม่งไม่ได้ดูเนตเลยแถมกูเนี่ยยังเสียตังค์ไปเยอะมากเลยกับการโดเนตให้ไอโชสปีเนี่ยพูชื่อกูในสตีมใช่ครับไวบอยได้ทําการโดเนตให้ไอโชสปีแล้วบอกกับเขาว่าช่วยพูดว่าบอยบอยเอ็มเนี่ยเจ๋งที่สุดในเว็บเวอร์เจนย่าหน่อยซึ่งเว็บเวอร์เจนย่าที่ผมไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรนะครับอาจจะเป็นบ้านของเขาก็ได้ ยูทูบเบอร์ในเวสต์เวอร์จิเนียแล้วมันก็ได้หนักขึ้นเรื่อยๆครับยิ่งสปีดเนี่ยให้แสงกับไวบอยเอ็มไวบอยเอ็มเนี่ยก็พยายามที่จะกลายเป็นสปีดให้ได้ครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการพูดรีแอคชั่นหรือแม้กระทั่งอารมณ์ของไลฟ์สตรีมของไวบอยเอ็มเนี่ยก็กลายเป็นอารมณ์เหมือนของสปีดเลยครับอีกท้งไลฟ์สตรีมของไวบอยเนี่ยก็ได้ถูกตัดเอาไปลง u t u b e ครับแล้วมันก็ยิ่งให้แสงกับเขาอีกครับว่าไอ้ขาวคนเนี่ยแม่งทาตัวเหมือนสปีดพยายามจะเป็นคนดําเหมือนสปีดจนเกิดเป็นไว,วนนนรั แล้วสปีดเนี่ยก็ได้ไม่เห็น really? have out โดยที่ไวท์บอยเอ็มเนี่ยก็ได้มีการมาดูเรีกแอคชั่นของสปีดที่มีต่อคลิปของเขาด้วยครับโดยที่ไวท์บอยเนี่ยก็ได้ดีใจมากครับเอามือกุมปากอย่างเดียวแต่ดูเหมือนว่าไวท์บอยเอ็มเนี่ยจะไม่อยู่ในสายตาของสปีดเลยนะครับ สปีด <Speed! S 2> เรียกได้ว่าไม่มีเยื่อใหญ่เลยนะครับและนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่แฟนคลับของสปีดได้ทำการส่งคลิปของไวบอยลงในดิสคอของสปีดแล้วสปีดก็ได้เปิดเจอครับแล้วสปีดก็ปิดอีกรอบหนึ่งครับคือมึงไม่อยู่ในสายตาไวบอย Literally, bro. และถึงแม้ว,ว่าสปีดเนี่ยจะปิดคลิปของไวบอยภายในเวลาเสี้ยววินาทีก็ตามไอ้ไวบอยเนี่ยก็ยังไปเหยือในสตรีมครับว่าสปีดเนี่ยดูคลิปของมัน like he said I literally I literally copy him okay alright speed alright now look chat w h e n speed get disc ว่า e ปีด e t s dissed I don't want to hear nothing from him right now โอเคแล้วไอ้วบอยเนี่ยก็ทำเป็นโกรธครับว่าสปีดเนี่ยไม่สนใจมันเลยมันบอกว่าสปีดเนี่ยเยยดหยาบมันถึงกระทั่งมันอยากท้าสปีดเนี่ยต่อยเลยครับมันก็บอกกับคนดูว่าเฮ้ยมึงไปเรียกสปีดมาดิต่อไปนี้อย่าพูดชื่อสปีดในสตรีมกูอีกและในสตรีมถัดไปก็ได้มีคนคอมเมนต์บอกว่าเ hey, ฮ้ยมึงจะต่อยกับสปีดจริงหรอไอ้ไวบอยก็บอกประมาณว่าเออดีเียทุกครั้งที่สปีดอะมันเจอคลิปกูมันก็ไม่เห็นสนใจกูเลยมันก็เล ูแม่งจะไม่ดูคลิปมันอีกละ Are you really gonna fight speed? All I'm saying is if he say anything crazy about my diss track, it's over, bro. Every time he watches one of my clips, he throws shade a little bit. Like แล้วในวันต่อมาครับไอ้วอยบอยเนี่ยได้ทำการแต่งเพลงด่าสปีดครับลงในอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นเพลงกากาครับแต่มันได้เรียกเสียงฮาให้กับคนดูอย่างมากเลย และในท้ายเพลงนี้ครับไอไวท์บอยเนี่ยก็ได้อัดเสียงบอกว่าไอสปีดมึงมาเจอกับกูหน่อยเดี๋ยวว่าหนึ่งหนึ่งข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เหมือนกับว่าท้าทายสปีดให้มาต่อยกับเขาให้ได้ครับแล้วแฟนคลับแม่งก็ส่งเพลงนี้ให้กับสปีดดูครับแล้วพวกมึงดูหน้าสปีดเดี๋ยวครับมันแคร์ไหมทุกคนพูดพร้อมกันนะครับหน้าแม่งบูดเป็นตูดเลี้ยวบอยเลยครับ don't don't though. Don get bro. That shit was ass. not gonna get it get it, That shit That shit trash I I'm lie. was ass. was แล้วอีกเช่นเคยครับไวบอยเจ้าเก่าเจ้าเดิมได้มาเรีแอคชั่นในคลิปเรีแอคชั่นของสปีดอีกทีหนึ่งจากนั้นแม่งก็เข้าไปในช่องของไลฟ์สปีดดี้ครับซึ่งเป็นอีกช่องหนึ่งของไอชอว์สปีดที่จะตัดไฮไลท์ของไอชอว์สปีดเนี่ยมาลงช่องนี้แล้วมันก็บอกกับทุกคนประมาณว่าเฮ้ย hey, มึงดูดิีๆเชี่ยกูได้ออกช่องไลฟ์สปีดดี้ด้วยว่ะแม่งโคตรเจ๋ง Yo I go l i to boys right now bro this is crazy right now I'm streaming you go to live speedy's channel you go to videos right now you go to videos and look who you see bro. Oh 100 hour crazy. Oh goodness, 100k in is an my รถจากการที่สปีดเนี่ยด้วยการทำ r e a ชั่นของเพลง right now ของไอไวบอยเนี่ยมันทำให้เพื่อนของสปีดนะครับสนใจไอไวบอยนี่ขึ้นมาครับเลยเรียกไอไวบอยเนี่ยมาคุยด้วยไอไวบอยเนี่ยก็ได้บ่นว่าแม่งทุกคนแม่งเอาผมไปลงในทิกตอกอะแต่ไอสปีดแม่งไม่เห็นสนใจผมเลยแต่เพื่อนของสปีดเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเฮียกูไม่สนหรอกว่ามึงเป็นใครกูสนที่มึงเป็นมึงนั่นโอเคแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วไอไวบอยเนี่ยก็ทำหน้าเหมือนสปีดครับแล้วก็พูดว่า Are you serious right Now Bro ซึ่งเป็นคำาประจำของสปีดครับจนทำให้เพื่อนสปีดเดียวตกใจเลยแล้วก็หากันทางดิีครับเพราะว่ามันเหมือนมาก Eda give Cause like when people weird and gotta a I seeing TikToks calling like time you shout out though bro you to my They every stuff was weirdo be be reacted bro are Are you serious right now, dude? you now แถบยังได้มีการคุยกับเพื่อนสปีดอีกคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าใครโดยการคุยในครั้งนี้เป็นการคุยส่วนตัวเลยครับแต่ไวท์บอยเนี่ยมันก็ได้ไลฟ์สตรีมอยู่ด้วยแล้วคนชื่อคายเนี่ยก็บอกกับไอไวท์บอยว่าคือกูเนี่ยคิดว่ามึงตลกดีนะแต่กูคิดว่าถ้าเกิดว่ามึงแสดงความเป็นตัวเองออกมาเนี่ยทุกคนก็จะรักที่มึงเป็นมึงนวย้ย hey,

like somebody that you're not. It might be cool in the moment, but bro, long term it isn't gonna work out. คนชื่อใครเนี่ยก็พูดดีๆครับแต่ไอ้ไวท์บอยเนี่ยมันกวนไม่เข้าเรื่องครับอยู่ๆก็มีเพื่อนของมันเนี่ยโทรมาจากไหนก็ไม่รู้ในโทรศัพท์มันแล้วไอ้เพื่อนมันเนี่ยก็เดินมาด่าใครครับทำให้ใครเนี่ยงงตาแตกครับเอ้าไอ้เหี้ยอยู่ดีมึงด่ากูทำไม Yo, who the fuck is this? He said, "Who the oh?" He hung up. Oh, I ain't gonna lie, that's crazy. So that nigga put some bread up on Fortnite and I'm gonna take his bread. All and right, guess man. what? What? You a fucking bitch, nigga. Oh, really? He my dick, nigga. Yeah. Who? อย่างที่เห็นครับคือใครเนี่ยของขึ้นเลยครับคือแม่งกําลังคุยอยู่ดีๆกําลังแนะนําอยู่ดีๆไอ้เฮียไวบอยเนี่ยก็เล่นไม่เข้าเรื่องครับดันสมบทบาทไอ้โชว์สปีดงูงๆครับทำให้ใครเนี่ยเตะไอ้ไวบอยเนี่ยออกจากดิสเลยครับและหลังจากไลฟ์สตรีมนี้ครับไอ้ไวบอยเนี่ยกลับไปทําเพลงด่าไอ้ใครครับแล้วมันยิ่งทําให้ชาวเน็ตเนี่ยเกลียดไวบอยมากกว่าเดิมครับ Kai. Kai. Years ie, แล้วคือตอนนั้นนะ่ะใครแม่งก็ไลฟ์สตรีมดูไอ้สตรีมที่นี่อยู่ด้วยครับใครก็เลยเรียกไอ้เฮียเนี่ยมาคุย dissing niggas like think dissing dissing not a that's a whole other lot of not, like you you you're you're you lot of other people me but มึงแม่งเป็นคนดำไหมก็ไม่ใช่การที่มึงมาดิสกูแบบเนี้มึงไม่ได้ดิสกูคนเดียวนะแต่มึงแม่งดิสคนดำทุกคน so basically what you're saying right now is you're kind of scared of my diss track right now that's what you're saying ก็เหมือนกับที่ผมพูดตอนนี้นะครับผมว่าคุณแม่งก็แค่กลัวเพลงด่าของผม สิ่งท <c oughs> uh ี่กูพยายามกำลังจะบอกกับมึงนะเว้ยคือกูรู้ว่ามึงกำลังจะทำอะไรอยู่แล้วกูไม่อยากให้มึงไปอยู่จุดนั้นเออกูมีคำถามเลยจะถามหน่อยได้เลยมึงคิดว่าการเป็นสปีดนี่มันเทไหมเอ หลังจากไวบอยโดนเตะในครั้งนี้มันก็เต้นแหลงเต้นกาครับแล้วทําเป็นเหมือนกับว่ามันเนี่ยชนะแล้วจะเห็นได้ว่าไอไวบอยเนี่ยมันพอใจกับแสงที่ตัวเองได้มากเลยครับอาการของมันเนี่ยก็หนักขึ้นเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นการเต้นท่าไอโชว s สปีดแม้กระทั่งปกตั้มเนลเนี่ยมันก็ยังลอกเลียนแบบไอโชว์สปีดครับใต้คํออธิบายเพิ่มเติมเนี่ยก็กรอบไอโชสปีดคือนี่มันไม่ใช่เล่นๆแล้วครับมันไม่ใช่แบบการปั่นละมันคือการอยากเป็นไอโชว์สปีดจริงๆครับจนกระทั่งวันหนึ่งครับไอไวบอยก็กล i'm tired of y'all saying i sound like speed i'm sick and tired of y'all calling me i show i show velocity i show white i'm sick and tired of y'all calling me i show this i show that Myself for new. แล้วมันก็ทำจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายติ๊กตอกกับแม่มันโนที่มันก็ได้แสดงความเป็นตัวเองออกมาอย่างเต็มที่จนทำให้ชาวเนเ็ตนเนตกใจมากแล้วก็ได้บอกว่าเฮ้ยไอ้เขี้ยทขาไม่สมเนียงมึงเปลี่ยนไปวะสปีดหาย <Hey. S 2> <high S 1> ไปไหนสปีดหายไปแล้วเหรอแล้ว Boy Boy บอยๆก็ได้ทำคลิปลงช่องครับเป็นการตอบคำถาม Q&A <c oughs> ก็ได้มีคำถามหนึ่งถามขึ้นมาว่ามึงจะทำยังไงวะถ้าเกิดว่ามึงได้เจอกับสปีดผมจะทำยังไงถ้าเกิดว่าได้เจอกับสปีดอย่างนั้นเหรอมัน <M inh S 2> อาจจะฟังดูแปลกหน่อยแต่ผมจะขอโทษเขานะครับอะไรจะเกิดขึ้นมันก็เกิดไไปแแลล้้้้วววววนนนะะรัััผผมมขอออ่เเเพียงงงึาาจจจดกห เราจะได้มาเป็นเพื่อนกันคุณรู้ไหมจริงๆผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาแล้วก็ได้มีอีกคอมเมนต์นึงถามเข้ามาว่าตกลงแล้วมึงโลกเรียนแบบสปีดหรือสปีดเป็นแค่แรงบันดาลใจของมึงในการทําวิดีโอขอร้องเลยอย่ากโกรธเอาจริงผมไม่ได้ก๊อปปี้สปีดเลยนะครับผมอาจจะแค่หยิบบุคลิกของเขามานิดนึงและอาจจะเป็นสำเนียงของเขาแต่มันเป็นเพราะว่าผมดูสปีดเยอะมากเลยครับผมไม่ได้ตั้งใจจะก๊อปปี้เขาคุณเขา้าใจไหมผมนี่แหละไวบอยเอ็มและผมเป็นตัวผมเองแต่หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปสิ่งนี้ก็ได้เกิดขึ้นในไลฟ์ส เขายังคงเอนเตอร์เทนคนดูด้วยการเป็นสปีดเหมือนเดิมครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้หนักเท่ากับเมื่อก่อนเหมือนประมาณว่าทำเพื่อความสนุกเท่านั้นแต่ทุกครั้งที่เขาไปเล่นคอนเทนต์โอเมโก้ผู้คนก็จะจำเขาได้ครับในฐานะคนที่ก๊อปปี้สปีดโอ้ยชิคได้ไงเบลอสปีดวันนี้เก้ามาได้เบลอไอ้สัสก้าเขาจะต้องแอดไลค์สปีดโอ้ยมาได้เบลอที่สุดเลยคอนเทนต์สปีดยอว่าฉันไม่ได้ไปออกคอนเทนต์โอกาแไอ้บอยบอยเอ็มเนี่ยก็ได้ไปออกรายการเพลงที่มีชื่อว เเเอออออรวถึงงงงงนนนััก้้บาธิยืพลขตและนี่คือสิ่งที่ไวท์บอยอธิบายเพลงของมันเนื้อตรงนี้มันหมายความว่าคือทุกคนเนี่ยบอกว่าผมอยากจะเป็นสปีดอยู่เรื่อยเลยแต่ผมบอกแล้วว่าผมไม่ใช่สปีดผมไม่ได้โกหกด้วยผมแม่งเป็นตัวเองและผมก็คือตัวผมไม่ว่าผู้คุณจะพูดยังไงก็ตามหลังจากนั้นไวท์บอยก็ได้ลงคลิปประมวลว่าตัดพอนะครับที่ทุกคนเรียกเขาว่าเฟกไอชอว์สปีดหรือไอชอว์สปีดัวปลอมผมขอร้องหล่ยทุกคนเลิกบูลลี่ผมในชีวิตจริงได้ไหมคือตอนแรกผมก็หาผมก็ขำด้วยนะแต่ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วขอร้องหล่ะ ยุ่งกับชีวิตผมจริงๆได้แล้วแต่มันย้อนแย้งครับเพราะว่ามันลงคลิปเนี่ยโดยที่แม่งเสือไปคล้ายกับคลิปของไอโชสปีที่เคยลงไว้แล้วครับเอาง่ายๆคือแม่งก๊อบเหมือนเดิมแหละไอ้เฮียเรียบร้อยจริงๆแล้วไอไว้บอยเอ็มเนี่ยมันก็ได้ทําเรื่องที่มันเกินไปครับโดยการเอารูปของแฟนสปีดเนี่ยมาบอกว่าเฮ้ยเฮียนี่เป็นแฟนกูนะไอ้เฮียโดยถ้าเกิดว่าเป็นประเทศไทยเนี่ยก็คือโดนฟ้องแล้วครับแถมยังเอารูปแฟนของสปีดเนี่ยไปแปะบนเสื้อครับแล้วก็ได้เขียนข้อความว่าฉันจะไม่มีทางนอกใจเธอจนถึงเหตุการณ์ปัจจุบบันนนนนคคไไดดด้้้มมีเเจจอปถถแลวาากก็ะ เฮ้ยมึงคิดยังไงกับวอบอย M วะสปีดอยู่กันที่กระบ่าวอยบอยอ่ะสปีดนี่ไม่แม้แต่จะแคร์ครับคือไม่พูดด้วยเลยต่อมาครับสปีดได้มีการไลฟ์สดเล่น IG ขนาดดูไลฟ์ KSI อยู่ครับแล้วไอ y ้วอยบอย M แม่งก็โทรมาป่วนสปีดครับจนทําให้สปีดเนี่ยบล็อกวอยบอย M เลยครับคือชอ็อตเนี่ยแม่งหามากหากันทั้ง YouTube Yo, Yo I'm not going l i e your blog bro What the fuck is wrong with y i t stop calling me dog เรียบร้อยครับอุตส่าห์โทรหาสปีดไปร้อยข้อความสปีดไม่สนใจบล็อกทิ้งแม่งเลยแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มารีแอคชั่นคลิปของสปีดด้วยครับช็อตนี้คือหน้าแตกเฮี่ยทเป็นยังไงกันบ้างครับนี่ก็คือประวัติทั้งหมดของไวท์บอยเอ็มผมขอบคุณยูทูบเบอร์ท่านนี้มากๆครับที่ได้ทำคลิปของไวท์บอยเอ็มมาให้ผมดูดแลวเอามาแปลเป็นภาษาไทย <laughs> ข้อมูลเขาแน่นมากๆาครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องเขาให้ไปดูกันสำหรับใครที่อยากดูเป็นภาษาอังกฤษ,กษนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเครดิตไว้ให้สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปว่าผมจะทำคลิปอะไรอีกอย่าลืมเข้าดิสก์ด้วยไฮเลเวลฟาร์มบรินนการฟาร์มเกมโรบอกราคาถูกมีตั้งแต่บอกฟุตฟาร์มยันเลเวลตันไปจนถึงคิงพีทฟาร์มรวดเร็วทันใจสนใจติดต่อที่เพจไฮเลเวลฟาร์ม